แน่นอน ต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาว 1,500 คำสำหรับขบวนรถไฟ ขอนแก่นสกายไลน์ Royal Train 2025 ภาษาไทยไม่มีหัวข้อเหมาะสำหรับช่องของคุณ ขีดขีดขีด ในปีพุทธศักราช 2568 หรือคศศาลา 2025 การรถไฟแห่งประเทศไทยได้เปิดตัวหนึ่งในขบวนรถไฟหรูระดับตำนานที่หลายคนตั้งตารอ ขบวนขอนแก่นสกายไลน์ Royal Train 2025 ขบวนรถไฟที่เป็นมากกว่ายานพาหนะ แต่คือประสบการณ์เหนือระดับของการเดินทางที่ผสมผสานความสง่างามในอดีต เข้ากับเทคโนโลยีแห่งอนาคตได้อย่างลงตัว ขบวนขอนแก่นสกายไลน์ Royal Train 2025 ออกแบบมาเพื่อตอบสนองนักเดินทางที่ต้องการความสะดวกสบาย หรูหราและมีรสนิยมโดยเฉพาะเส้นทางสายอีสานที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวอย่างขอนแก่น เมืองที่กำลังเติบโตสู่ศูนย์กลางแห่งการพัฒนาและนวัตกรรมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จุดเด่นของขบวนนี้เริ่มต้นตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอก ตัวรถถูกออกแบบใหม่หมดโดยใช้แนวคิด Royal Skyline ที่ผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมไทยร่วมสมัยกับลวดลายแบบโมเดิร์นอาร์ตเดโคตัวถังรถใช้วัสดุผสมระหว่างอลูมิเนียมน้ำหนักเบาและไทเทเนียมบางส่วน ทำให้ทั้งขบวนมีน้ำหนักเบาลงแต่แข็งแรงขึ้น พร้อมเคลือบผิวพิเศษแบบสะท้อนแสงในยามค่ำคืน ให้แสงสะท้อนระยิบระยับดังขบวนแสงแห่งฟากฟ้า ภายในขบวนรถแบ่งออกเป็น 4 โซนหลักได้แก่โซน Royal Lounge โซน Sky Suite โซนอาหาร Royal Dining และโซน Sky Observation ซึ่งแต่ละโซนนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โซน Royal Lounge คือพื้นที่ต้อนรับผู้โดยสารในระดับพรีเมียม ด้วยพื้นที่โล่งโปร่งแสงธรรมชาติเข้าถึงได้เต็มที่ด้วยกระจกพาโนรามาทั้งสองฝั่ง เบาะที่นั่งเป็นเบาะหนังแท้นำเข้าจากอิตาลี มีระบบปรับอุณหภูมิในตัวพร้อมระบบเสียงรอบทิศแบบ Dolby Atmos ทำให้ทุกการเดินทางเสมือนอยู่ในโรงละครส่วนตัว ถัดมาในโซน Sky Suite ห้องพักระดับ super luxury ที่รองรับผู้โดยสารแบบค้างคืน มีเพียง 8 ห้องต่อขบวนเท่านั้นภายในมีเตียงคู่ขนาด king size ผ้าปูที่นอนผลิตจากผ้าไหมขอนแก่นแท้ ติดตั้งสมาร์ททีวี 8K ขนาด 60 นิ้วพร้อมระบบควบคุมด้วยเสียงระบบระบายอากาศแบบอัตโนมัติและห้องน้ำส่วนตัวที่หรูหราเทียบเท่าโรงแรมระดับ 6 ดาว โซนอาหาร Royal Dining ออกแบบมาในแนว ราชสำนักร่วมสมัย เสิร์ฟเมนูไทยโบราณหายากผสมผสานกับเมนูฟิวชั่นนานาชาติ ปรุงโดยเชฟระดับมิชลิน 2 ดาวซึ่งมีครัวส่วนตัวในขบวนอาหารโดยเฉพาะ อาหารจานเด่นเช่นต้มข่าไก่ขอนแก่นทรัฟเฟิล ข้าวเหนียวมูนมะม่วงสไตล์ฝรั่งเศส และคาเวียร์ลาบหมูคั่ว โซนสุดท้ายคือ Sky Observation Deck ซึ่งเป็นไฮไลท์ของขบวนนี้เปิดโล่งรอบทิศทางพร้อมกระจกนิรภัยพิเศษแบบโค้งรอบ มองเห็นวิวทุ่งนาภูเขาและพระอาทิตย์ตกของภาคอีสานได้แบบพาโนรามา มีระบบกันสั่นสะเทือนทำให้ผู้โดยสารสามารถเพลิดเพลินกับการจิบชา กาแฟหรือน้ำผลไม้สดได้อย่างสงบและหรูหรา ด้านเทคโนโลยีขบวนขอนแก่นสกายไลน์ Royal Train 2025 ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าล้วนจากแบตเตอรี่ลิเธียมซิลิคอน ที่ชาร์จจากสถานีตามจุดสำคัญและมีแผงโซลาร์เซลล์แบบยืดหยุ่นบนหลังคา ช่วยลดการใช้พลังงานลงกว่า 40%เมื่อเทียบกับขบวนดีเซล ระบบความปลอดภัยระดับสูงติดตั้งระบบ AI วิเคราะห์เส้นทางล่วงหน้าป้องกันการชนระบบกล้อง 360 องศาทั้งภายในและภายนอกขบวนระบบเบรกแม่เหล็กไฟฟ้าแบบอัจฉริยะที่สามารถหยุดขบวนได้ภายในระยะทางสั้น และยังมีระบบกรองอากาศระดับ HEPA ที่ช่วยกรองฝุ่น PM 2.5 และแบคทีเรียได้ถึง 99.97% เส้นทางของขบวนรถนี้จะเริ่มจากสถานีกลางกรุงเทพมหานคร สถานีอยุธยา สระบุรี นครราชสีมา ขอนแก่น รวมระยะทางทั้งสิ้น 450 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางเพียง 3 ชั่วโมง 15 นาที ด้วยความเร็วสูงสุด 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระหว่างทางผู้โดยสารจะได้สัมผัสกับบริการระดับ VVIP เช่นพนักงานประจำห้องชุดส่วนตัว เครื่องดื่มต้อนรับ ชุดน้ำชายามบ่าย และบริการนวดแผนไทยบนรถที่ให้บริการโดยหมอนวดจากวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยอันมีชื่อเสียง ขบวนขอนแก่นสกายไลน์ Royal Train 2025 ยังให้ความสำคัญกับศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ทุกการเดินทางจะมีการแสดงดนตรีสดแบบหมอลำฟิวชั่น และการจัดแสดงผ้าไหมขอนแก่นในตู้จัดแสดงพิเศษของขบวน ทั้งยังมีระบบ Virtual Reality เสมือนจริงที่สามารถสวมแว่นดูเรื่องราวประวัติศาสตร์อีสานระหว่างการเดินทางได้อีกด้วย ราคาบัตรโดยสารของขบวนนี้แบ่งเป็น 3 ระดับได้แก่ Royal Lounge ราคา 4,200 บาท Sky Suite ราคา 12,500 บาท และ Sky Presidential Suite ห้องพิเศษสุดสำหรับ 2 ท่าน ราคา 29,000 บาทต่อทริปซึ่งรวมอาหาร 5 คอร์ส เครื่องดื่มไม่อั้น และกิจกรรมบนขบวนทั้งหมด ผู้โดยสารสามารถจองตั๋วผ่านระบบแอปพลิเคชัน SRT Royal Touch หรือเว็บไซต์ขององค์การรถไฟแห่งประเทศไทย โดยมีระบบเลือกรถเลือกห้องเลือกอาหารล่วงหน้า และบริการรับส่งจากโรงแรมหรูในกรุงเทพมหานคร และขอนแก่นแบบครบวงจร ขบวนนี้เปิดให้บริการทุกวันศุกร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์โดยมีรอบออกจากกรุงเทพมหานครเวลา 7 นาฬิกา ถึงขอนแก่น 10 นาฬิกา 15 นาที และรอบกลับเวลา 16 นาฬิกา 30 นาที ถึงกรุงเทพมหานคร 19 นาฬิกา 45 นาที ผู้โดยสารที่ต้องการประสบการณ์ที่แตกต่างและหรูหราไม่ควรพลาด กระแสตอบรับของขบวนรถนี้หลังเปิดตัวเพียงไม่นานก็ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติแห่จองล่วงหน้าหลายเดือน มีการรีวิวบนโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในกลุ่มนักเดินทางหรูและอินฟลูเอนเซอร์ด้านไลฟ์สไตล์ที่หลงใหลในความหรูหรา และเหนือสิ่งอื่นใดขบวนขอนแก่นสกายไลน์ Royal Train 2025 ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาและการคืนคุณค่าทางวัฒนธรรมให้กับภูมิภาคอีสานผ่านรูปแบบการเดินทางที่ไม่เหมือนใคร การผสมผสานระหว่างนวัตกรรมการออกแบบและศิลปวัฒนธรรมนี้ทำให้ขบวนรถกลายเป็นอัญมณีแห่งรางรถไฟไทย ไม่ใช่แค่การเดินทางแต่คือการสร้างความทรงจำความประทับใจและแรงบันดาลใจที่ผู้โดยสารทุกคนจะไม่มีวันลืม และนี่คือขบวนรถไฟขอนแก่นสกายไลน์ Royal Train 2025 ที่พร้อมจะนำพาคุณทะยานสู่ความหรูหราเหนือระดับอย่างแท้จริง